สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาดูมะเขือพวงในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อนกัน มะเขือพวงในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อนสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าปลูก ใกล้ๆต้นมะยม แล้วก็ปลูกกระถางเดียวกับต้นยอ นี่เห็นใบยอไหมคะ ใบยอ แล้วก็ปลูกกระถางเดียวกับต้นหนานเฉาเหวย ก็ทำให้เขา ปีนขึ้นสูงเพื่อรับแสงแดด แล้วลำต้นเขาจะแข็งแรงมากนะคะ ลำต้นเขาจะแข็งแรง แข็งแรงตั้งตรง นี่กำลังจะเป็นลูกนะคะ เก็บกินได้แล้วบางพวง กำลังจะเป็นลูก บางพวงก็กำลังจะออกดอก แล้วก็ เก็บไปใส่น้ำพริกกะปิ ไปแกงพะแนง แกงอ่อม ผัดขี้เมา ทำกับข้าวกินได้หลายอย่างนะคะ แก้มันแก้เลี่ยน เป็นภูมิปัญญาของคนไทยเรานะคะ เวลาเราแกงกะทิข้นๆมันๆเนี่ยใส่มะเขือพวงก็จะไปลดไขมัน เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน กินแล้วมีประโยชน์ มีไฟเบอร์เยอะ ด้วยพื้นที่ที่คับแคบ แม่มะลิซ้อนก็จะปลูกในกระถางเดียวกัน จะมีทั้งต้นยอ จะมีทั้งมะเขือพวง จะมีทั้งหนานเฉาเหวย พวงนี้ก็เก็บกินได้แล้ว ไม่ได้ซื้อมะเขือพวงกินนะคะ แล้วอายุเขาจะยืน เดี๋ยวสักพัก แม่มะลิซ้อนเก็บลูกเขากินแล้วก็จะตัดกิ่ง กิ่งนี้เอาไปชำได้อีกนะคะ กิ่งของมะเขือพวงเนี่ยเอาไปชำได้อีก ชำได้คล้ายๆโหระพา คล้ายๆใบแมงลักหรือคล้ายๆกระเพรา นี่ใบเขา นี่พวงนี้ก็กำลังจะออกดอก นี่เห็นไหม พวงนี้ได้กินแล้วค่ะ กินได้แล้ว ขยายพันธุ์ทางเมล็ดก็ได้ ขยายพันธุ์ทาง ชำกิ่งก็ได้ ถ้าชำกิ่งก็จะชำในน้ำก่อนก็ได้ให้รากเขางอก หรือว่าจะชำลงดินเลยก็ได้ แล้วก็เอาวางไว้บริเวณร่มรำไร อย่าวางตากแดด แล้วรากเขาจะงอกออกมา แล้วเราก็เอาไปปลูกใน กระถางขยายพันธุ์ได้นะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะชำให้ดู พอชำแล้วก็จะปลูกให้ดูนะคะ อีกสักหนึ่งกระถาง อันนี้ปลูกแค่ต้นเดียวก็พอกินได้แล้วนะคะ นี่ปลูกติดกับรั้วบ้าน นี่ลำต้นเขา เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ1 นิ้วนี่เห็นไหมคะ ลำต้นเขาก็หมั่นรดน้ำทุกวัน รดน้ำเช้าเย็นได้ยิ่งดี เพราะว่าในกระถางเนี่ยมีพืชหลายอย่าง มีทั้งต้นยอ ต้นหนาวเฉาเว่ย ชวนชม แล้วก็มะเขือพวง ก็ปลูกใส่กันไปละค่ะ วิธีดูแลรักษาบำรุงรักษานะคะ ก็ใส่ปุ๋ยหมักค่ะ แม่มะลิซ้อนใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพ ใส่ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้1อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ แม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมักไว้ แล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง เดี๋ยวคลิปหน้าแม่มะลิซ้อนจะตัดกิ่งมะเขือพวง แล้วก็มาชำให้ดูนะคะ อาจจะชำในดินหรือว่าชำในน้ำก็ได้ แล้วก็ไปปลูกในกระถาง เดี๋ยวรอแม่มะลิซ้อนเก็บลูกมันกินก่อนนะคะ สักให้ลูกแก่ก่อน ทราบวิธีการขยายพันธุ์ของมะเขือพวงที่บ้านแม่มะลิซ้อนแล้วนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ